หลังบ้าน นู่นหงส์ขาวนอนลอยเล่นอยู่นั่น หลังบ้านนี่ไง แม่น้ำหลังบ้าน นี่ก็บ้านเรา ผนังนี่เปลี่ยนใหม่หมดนะคะ หน้าต่างก็เปลี่ยนใหม่ สั่งมาแล้วค่ะอยู่ข้างใน อันนี้คือเอาออก เดี๋ยวเขาก็มาเปลี่ยนให้ ผนังนี้เราเอาผนังไม้สีดำนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้อันเก่าเอาออกค่ะ พังเอาออกทิ้งหมดเลยค่ะ บ้านพักตากอากาศเอยบ้านมักกีจะทำอยู่ตรงนั้นทำซาวน่าสองอัน ซาวน่าในบ้านอีกอันนึง แล้วก็ข้างนอกอีกอันหนึ่งค่ะพ่อใหญ่ตัดหญ้าอยู่นู่นเอารถไถตัดหญ้า วันนี้มนก็มาถางหญ้าถางอะไร เก็บกระจกเก่าแตกออกค่ะ แล้วก็จะมาถางออก ที่ตัดก็มีอยู่ค่ะ แต่มนไม่ได้เอามา มนไม่ได้ตัด เนี่ยค่ะ ต้นมันลูกอะไรแล้วลูกราสเบอร์รี่เยอะแยะเลย เต็มเลยราสเบอร์รี่แถวนี้ ตรงนั้นก็เป็นคลองน้ำไหลนะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำแล้วค่ะ แต่ตรงนี้คลองน้ำไหลลงมา แล้วเราก็จะปลูกสตรอเบอรี่ตรงนั้นนะคะ ที่ถัดไปตรงนั้นจะเป็นผืนหญ้าตรงนั้นนะคะ อีกสวนหนึ่งเนี่ยค่ะ หลังรถที่เราจอดไปนะคะ หลังพุ่มไม้เนี่ยก็เป็นสวนมันสวนสตรอเบอรี่ค่ะ มนจะปลูกสตรอเบอรี่แล้วก็แบล็คเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่ค่ะพ่อใหญ่ตอนแรกมนว่าจะปลูกอย่างละ500เบี้ยพ่อใหญ่บอกว่าปลูกอย่างละ200ก่อนก็ได้ ลองดูเพราะว่าโอเคจ้ะนี่นะอันนี้เป็นไอกองหินนะคะ ยังไม่ได้เอารถไถดัน แต่รถไถตัดอยู่นู่น รถไถเรามีอยู่ไม่ต้องห่วง ดันตอนไหนก็ได้ค่ะ เราพยายามเน้นทำบ้านให้เสร็จก่อน หลังคาเปลี่ยนเสร็จแล้ว เราเหลือผนังเราก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ ผนังเราเปลี่ยนใหม่หมดค่ะ หลังคาพวกนี้เปลี่ยนหมดแล้วค่ะทำหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ผนังกับกระจกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนใหม่ค่ะ นี่ก็พวกไม้ไว้ทำบ้านมักกิจอยู่ตรงนั้นค่ะ บ้านพักตากอากาศตรงนั้นอีกอันหลังหนึ่งไว้ลงเล่นน้ำซาวน่าสองอันไว้ลงเล่นน้ำตรงนั้น นี่ก็เป็นแม่น้ำของเราเองค่ะ ที่นี่ก็เป็นที่ของเราหมดค่ะ ที่ของเราหมด ไปถึงนู่นเลยค่ะ ที่นี่ก็ไปที่ของเราหมดค่ะ ไปถึงนู่นนะคะแล้วก็สวนอีกทางหนึ่งก็อยู่ทางนี้ค่ะ สวน อันนี้มันยังไม่ได้ปลูก โอ้ยพะยางพะเยิงก็มาทิ้งอะไรเนี่ยแล้วนาดไว้อยู่ตรงนี้ ผ้ายางคลุมสังกะสีมาไว้อะค่ะผ้ายางอันนี้ ผ้ายางหลายผืนอยู่ เนี่ยพ่อใหญ่เอารถมาไถ มาดันเมื่อเช้าไอมาปาดเมื่อเช้า นู่นน่ะนี่โรงม้าค่ะ นู่นที่ดินเรามีหนึ่งแปลงใหญ่สองแปลงสามแปลงสี่แปลงเรามีสี่แปลงค่ะ สี่แปลงใหญ่ของเราค่ะ นู่นพ่อใหญ่ตัดอยู่นู่น อันนี้แปลงพวกนี้เสร็จแล้วหมดเสร็จหมดแล้วเนี่ยหลังโรงม้าเนี่ยค่ะโรงม้านี่เราก็จะเอาออกหมดนะคะทุกอย่างนี่เราออกทิ้งหมดค่ะ ทิ้งหมดเลย ทิ้งหมดเลยค่ะ อันนี้ ไม้ ผนังสั่งมาก็มาวางไว้ นู่นเยอะแยะ จ้ะ ทำใหม่หมดเลยค่ะผนังพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะเปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่พวกข้างบนนี่เปลี่ยนหมดแล้วเหลือข้างล่าง เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ นู่นแปลงนั้นแหละมนว่าจะปลูกสตรอเบอรี่แปลงนู้นอันนี้พวกนี้ปลูกสนามหญ้าหมดเลยค่ะ พวกนี้เราทำเป็นหญ้าหมดแล้วซื้อหญ้ามาแล้ว2 ถุงค่ะ2 กระสอบค่ะ เราก็หว่านหญ้าหมดเลย ทางนู้นก็ทางนู้นไอ้พวกข้างล่างนี่ว่าจะทำปลูกมันสิกะตรงนี้แหละค่ะ ทางนู้นเป็นสนามเป็น ตัดหญ้าแล้วก็ส่งโรงวัวโรงม้าค่ะ นี่นะคะ <laughs> นี่ของเราไปหมดแล้วค่ะของเราไปจนถึงหลังคามิดๆนู่นแหละหลังคานั้นนะก็ของเราค่ะหลังนู่นไปนู่นสวนอีกอันหนึ่งนู่นค่ะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนู่นขึ้นไปข้างบนนู่นหลังนู่นค่ะ หลังนู่นนะคะ ของเราหมดเลยค่ะ เสียงนกร้อง นี่ก็ของเราหมดเลยค่ะ ไม้เมยนี่เต็มเลยค่ะอันไม้พวกเราก็สั่งมาไว้แล้วนู่น เดี๋ยวพวกเราก็ เดี๋ยวก็มีช่างมาทำให้แป๊บเดียวค่ะพวกนี้นะเราก็ รถเราดันแป๊บเดียวค่ะพ่อใหญ่ดัน แต่เรา วาดไว้ว่า ปีหน้าเราเข้ามาอยู่อะค่ะเนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะที่ของเรา หลายตรงนั้นก็ใช่หมดเลยค่ะตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้แปลงนี้แปลงนู้น แปลงนู้นแล้วก็แปลงนู้นแล้วก็แปลงนู้นนู้นอู้หลายแปลงค่ะเยอะแยะ ของเราหมดเลยค่ะอันนี้ก็ของหลังอันนี้ก็ปลูกได้ค่ะแต่ มันดูก่อนว่า คงไม่ปลูกหรอกค่ะเพราะทำเป็นโรงรถค่ะโรงรถเพราะว่ามีรถไถหลายคันรถไถรถเก๋งรถอะไรนั่นแหละค่ะเราสั่งมาแล้วค่ะกองไว้อยู่ยังไม่ได้ให้ช่าง มาติดและพูดถึงถ้าติดตั้งนะก็แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว ถ้าทำก็แป๊บเดียวยิงเอายิงเอาหลังคาเรียบร้อยแล้วค่ะหลังคาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็รอพ่อใหญ่เอาไม้มา เอาไอ้เครื่องตัดหญ้ามาตัด อันนี้เป็นดินนะคะ ดินเราเอามา เราจะทำไอ้โรงจอดรถแล้วก็อะไรตรงนี้ค่ะ เราจะเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ปลูกหญ้าให้หมดเลย ตรงนี้เราจะเป็นทำเป็นสนามหญ้าให้หมดเลยค่ะ หน้าบ้านเนี่ย เนี่ยค่ะ คลองน้ำไหลอยู่ตรงนี้ค่ะ รกมาก เนี่ยคลองน้ำไหลค่ะ แล้วก็มีสะพานเดียว น้ำจะไหลลงไปนู่นนะคะ แล้วเราก็ลัดน้ำเข้านั่น เข้าสวนสตรอเบอรี่เราค่ะ พวกนี้ยังไม่ทำค่ะ อันนี้ซื้อบ้านเก่าเขาค่ะ ซื้อบ้านเก่าเราก็มา renovate เอา อันนู้นก็เป็นหลังหนึ่งนะคะ หลังหนึ่ง แต่หลังนั้นจะไม่รู้ว่า คิดว่าคงจะเอาพวกอันนั้นออก แต่โครงมันถ้ามันอยู่ได้เราก็จะทำเป็นโรงผักค่ะ ทำเป็นโรงผักไปเลยนั่นอะโรงม้าค่ะ แต่เราทำเป็นโรงผักไปเลย พวกนั้น ก็โอเคนะ มันก็โรงใหญ่อยู่ ทำเป็นโรงผักไปเลยก็ได้ค่ะ ปลูกผักข้างใน เราก็ทำแค่ประตู เอาหน้าต่างออก เอาหน้าต่างออก ที่เหลือเราก็ทำโล่งๆเอา ปลูกผักปลูกอะไรข้างในเอา พวกผักไว้กินนะคะ แต่พวกผลไม้ละผลไม้รากไม้ ก็จะแถวนี้แหละค่ะ หรือไม่แถวนี้ก็จะทำเป็นลานจอดรถพอไม่ต้องมาทำใกล้บ้าน เนี่ย แปลงข้างหลังเนี่ยค่ะ แปลงข้างหลังนี่คือปลูกสตรอเบอราสเบอรี่สตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่ปลูกหมดเลยค่ะ แปลงข้างหลังนี่แปลงลงไปเนี่ยใต้ๆลงไปนี่ค่ะ แปลงข้างใต้ลงไปเนี่ยค่ะ แปลงนี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่า ถ้าเกิดธุรกิจไปดีเราก็จะทำแต่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นสองสามแปลง แปลงนี้ แปลงนั้นแล้วก็แปลงหลังไม่ทำค่ะทำเป็นหญ้าตัดหญ้าส่งโรงวัวไปค่ะ นี่แหละค่ะ โอ้โอเค